วันนี้เราจะมา สอนดาวน์โหลด Minecraft EP นะครับ แล้วเรากดเข้าไปตรงนี้ครับ นะครับ เข้าไปค้นหาที่ 4399 ครับ แล้วกดเข้าเว็บแรกที่เจอ แล้วมากดตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงกรอบสีส้มๆครับ ผมดาวน์โหลดแล้ว ผมก็ มันจะมีที่ติดตั้งครับกดตรงนี้ครับ ค้นหา Minecraft ครับ Minecraft เราต้องดูเวอร์ชันด้วยครับว่าเก่าหรือไม่ แล้วเราต้องลองโหลดดูครับ ให้ติดตั้งครับ ติดตั้งรอแป๊บ ก็เปิดครับ แล้วก็ ดูเวอร์ชันเวอร์ชันเก่ามากครับ น่าจะใช่ ดูครับ เวอร์ชันใหม่ครับเวอร์ชันใหม่ นี่ครับ จบการดาวน์โหลด Minecraft แล้วครับ ขอบคุณ ที่ดูครับ สวัสดีครับ ลาก่อน